นะครับตอนนี้เพิ่งจะเผานะครับเพิ่งจะเริ่มเผาที่เตาที่ พระคุณเจ้าที่หลวงพ่อเกษมนั้นได้ทำการจุดนะครับกับ ทางแม่พรามจุดนะครับคนละคนละหนึ่งเชิงตะกอนนะครับคนละหนึ่งเชิงตะกอนนะครับส่วนเชิงตะกอนระยะห่างประมาณเตาละครึ่งชั่วโมงนะครับตามความ ที่เราได้ กำหนดเวลาไว้นะครับนะครับสำหรับท่านที่ไม่ติดภารกิจใดๆนะครับหรือว่าไม่รีบร้อนนะครับก็อยู่ดูการเผา ให้ครบสิบสองเชิงตะกอนก่อนนะครับถ้าท่านไม่ติดภารกิจใดๆนะครับหรือว่าท่าน มีภารกิจที่จะต้องรีบกลับนะครับก็ขอให้ท่านเดินไปได้ไหมเพื่อจะได้ไม่ไม่เหงาไม่เงียบนะครับเปิดเพลงมโหรีปีพาทย์ บรรเลงกล่อมระหว่างที่ทำการ เผาอยู่ตอนนี้นะครับ ที่เราทำการฌาปนกิจมาบูชานะครับพระแก้วมรกตนะครับพญาถอนอาถรรพ์ก็มาจองกันได้หรือว่ามาเช่ากันได้ที่ด้านหน้าเลยนะครับทางเจ้าหน้าที่ของเรานั้น ยังคอยบริการอยู่และท่านใดที่สามสิบนาทีนะครับหรือว่าประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ นะครับตอนนี้แม่พราหมณ์ก็ได้ทำการ จุดไฟนะครับส่งเทพ ผู้บริสุทธิ์นะครับเป็นเตา ที่สองแล้วนะครับ นะครับหลังจากนั้นก็จะเว้น ประมาณสามสิบนาทีนะครับแล้วเราก็จะจุดเตาต่อครบสิบสองเชิงตะกอนนะครับ นะครับหลังจากที่จุดครบสิบสองเตาแล้วนะครับนะครับให้ไปสู่ส่วนเป็นอันเสร็จพิธีนะครับหลังจากจุดไฟครบสิบสองเตาสิบสองเชิงตะกอนแล้วนะครับ ครับเราจะเว้นนะครับเราจะเว้นเตาต่อไปเว้นประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเว้นประมาณครึ่งชั่วโมงหรือว่าสามคนนะครับ
นะลูกเราจะสู่สวงสวรรค์เบื้องบนลูกไฟเป็นของบริสุทธิ์นะแม่มั่นใจว่าการส่งวิญญาณครั้งนี้นะ สู่สวรรคาลัยแน่นอนลูก
นะครับเราจะสังเกตนะครับไฟจะลุกโชติช่วงชัชวาลนะครับนั่นคือ
ใครที่สงสัยว่าลูกจะได้ไปเกิดจริงไหมดูนะคะลูก
ดวงวิญญาณ
ดูนะคะไฟเป็นของบริสุทธิ์นะ
นั้นได้
ขอให้ทุกคน
มีเบื้องบนนะครับมารับ
ที่ได้มาส่งนี้ขอให้รวยง่ายรวยไว
ขึ้นไปสู่สวงสวรรค์แล้วนะครับ
ขอให้ร่ำรวยสุขล้นพ้นทุกข์นะลูก
นะครับเดี๋ยวเตาเผาไหม้ไม่หมดนะครับ
อันนี้ก็คือเผาทั้งหมด
เราจะต้องค่อยๆดูไฟ
ทั้งหมดเท่าไหร่นะสิบ สอง
สิบสองเชิง
ควบคุมไฟไป
สิบ
ตะกอน
เรื่อยๆนะครับจนกว่า
สองเชิงตะกอน แล้ว
ลูก
จะครบสิบสองเชิงตะกอนหรือว่าสิบสองเตาเผานะครับ
หลังจากการเผาเสร็จแม่จะนำไปไหนต่อ
ไปลอยอังคารนะทำบุญคุมบาตรพรุ่งนี้เช้าแล้วก็ไปลอยอังคารที่ ลำตะคองลูก
ลำตะคอง
ใช่แม่น้ำลำตะคอง
อ๋อก็ ลำตะคองใกล้ๆนี้เนาะเพราะว่า
ใช่ค่ะลูกใช่
เราก็คงไปที่พัทยาอะไรไม่ได้
ไม่ได้ลูก <laughs> จ้ะจ้ะ นี่แหละ
ครับตอนนี้ก็สิบหกนาฬิกา
อ่า เห็นเห็นว่าอะไรนะเมื่อเช้าเห็นว่ามีพระอาจารย์มาให้เลขด้วยเหรอ
ห้านาทีนะครับเหลือเวลาอีกยี่สิบห้านาทีเราก็จะจุดเตาต่อไปนะครับ
คือหลวงพ่อท่านครบรอบอายุวันเกิดเจ็ดสิบเอ็ดปี
นะครับจุดต่อ
เจ็ดสิบเอ็ดปีก็เลยบอ
ใช่
ไปน่าจะเป็นเตาที่ห้านะครับเป็น
กว่าอย่าลืมเลขเจ็ดสิบเอ็ด
ใช่ค่ะ
เตาที่ห้า
เจ็ดสิบเอ็ดด้วยนะ <laughs> อย่าลืม
ใช่ใช่เจ็ดสิบเอ็ดลูกจ้ะ
นะครับ แล้วก็เว้นไปอีกสาม สิบนาทีแล้วก็จุดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเว้นสามสิบนาทีเว้นสามสิบนาที
ก็อย่าลืมเลขเลขหลวงพ่อแล้วก็จะมีเลขที่นี่อะไรนะ
สี่เก้าหัว
อ่า
นะ
ค่ะ
สี่เก้า
ครับจนครบ
สี่เก้าหัว
สี่สี่สิบเก้าหัว
สิบสองเชิงตะกอนนะ
ใช่ค่ะ
สี่สิบเก้าหัวสิบสองเชิงตะกอน
ครับก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีใน
ค่ะ
อ่าห้าร้อยแปดสิบแปด
การ พิธีส่ง
ใช่ลูก
นะครับ
เทพผู้บริสุทธิ์แก้กรรมทำแท้งในวันนี้นะครับ
อันนี้ผมจำได้แล้ว <laughs> ถ้าคนจะเล่นเลขต้องประมาณนี้นะครับต้องจับให้ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นดูว่าค่ำๆจะมีอะไรเด็ดไหม
จ้ะ ใช่ใช่ จ้ะ คืนนี้ใช่ใช่ลูกใช่
แล้วเพราะว่าแม่บอกว่าเดี๋ยวดูดึกๆอ่ะจะมีเหมือนว่า เป็นเลขอาจจะลอยมาอะไรมา
ถูกต้องเลขจะลอยขึ้นกับไฟลูก
นะครับ
จ้ะ
เดี๋ยวมาติดตามดูกันนะครับ
จ้ะ
อ่าวันนี้ก็ขอบคุณแม่แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวมาติดตามแล้วก็มาดูรอบหน้าวันที่
จ้ะ สาธุจ้ะ
ยี่สิบหก คุณแม่ก็จะทำอย่างนี้อีกใครที่
ค่ะ อีกครั้งหนึ่งลูก
ครับตอนนี้
สนใจหรือจะทำก็สามารถเข้ามาได้สามารถ
ทาง แสงแดดก็เปลี่ยนแปลงนะครับตอนนี้แดดร่มลงมาแล้วนะครับแดดร่มลมตกนะครับ
อ่าเขาถามว่า มาสำนักนี้ได้ยังไง ผมแนะนำนะกดไปที่ Google เลยนะครับไปที่บอกตำแหน่งเลยบอกว่า
บ่งบอกถึงสัญญาณนะครับว่า
สำนัก
ความร่มเย็นความสุขความสงบสุขมา
แม่พราหมณ์นะครับแม่สำนัก แม่พราหมณ์ธรรมโชตินะครับที่นี่ก็จะขึ้นที่
ถึงท่านแล้วนะครับ
Google แล้วก็สามารถตามมาเลยมาถึงนี่ได้เลย
ค่ะลูก ค่ะ
หลายคนถาม
จ้ะ
นะครับหลายคนอาจจะนี่มาแล้วก็บางทีโทรมาหาแม่แล้วแม่ก็ไม่ได้รับสายเพราะแม่ยุ่งอยู่นะครับ
ค่ะ
บางทีโทรไปหาแอดแอดก็ไม่สามารถที่จะบอกรายละเอียดในการเข้ามาได้ทุกอย่างทุกขั้นตอนนะครับก็พยายามเข้ามาแล้วก็จะแต่เลี้ยวเลี้ยวนี่ก็ไม่ไม่ไม่ยากนะเข้ามาก็ไม่ยากไม่ไกลด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
เดี๋ยวเข้ามาครั้งแรกก็จะรู้ที่สองที่สามก็จะชินเหมือนผมนั่นแหละ
ก็เหลือเวลาอีกประมาณยี่สิบนาทีนะครับก็จะได้จุดเผา
<laughs> อ่ะ นะครับขอบคุณมากครับ
จ้าจ้ะ
ต่อนะครับ
มือฝากไฟนะว่าลูกมาส่งลูกแล้วขอความร่ำรวยสุขล้นพ้นทุกข์ขอให้เกิดกับลูกหลานทุกคน ข้าพเจ้านี้ขอตั้งจิตอธิษฐานขออานี้ ลูกมาขอความพ้นอาถรรพ์ขอพระยาถอนอาถรรพ์จงประทานพรให้ผู้ที่มาแก้กรรมทำแท้งในวันนี้นะลูกมาส่งลูกเทพ ลูกขอส่งลูกเทพบริสุทธิ์นี้ขึ้นสู่สวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ขอให้ลูกหลานทุกคนนะจงพ้นอาถรรพ์ร่ำรวยสุขล้นพ้นทุกข์ขอให้รวยง่ายรวยไวนะลูกนะขอให้รวยง่ายรวยไวนะ ขอให้ร่ำรวยสุขล้นพ้นทุกข์นะเจ้า ข้าพเจ้าทั้งหลายขอส่งเทพบริสุทธิ์เจ้าขออาราธนาพยาถอนอาถรรพ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ช่วยดลบันดาลประทานพรให้ผู้ที่มาณวันนี้จงร่ำรวยสุขล้นพ้นทุกข์ ขอให้พระยาถอนอาถรรพ์จงถอนอาถรรพ์และทำลายวงจรหนี้สินให้ลูกๆบัดเดี๋ยวนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะสาธุสาธุสาธุแล้วขอบุญที่ได้ทำไว้ในอดีตให้แปลงเป็นรูปพระเจ้าแผ่นดินองค์ปัจจุบันขอให้ข้าพเจ้าได้ปลดหนี้สินโดยเร็ววันด้วยเถิดพระเจ้าค่ะขอพุทธาปาฏิหาริย์จงดลบันดาลประทานพรให้เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายจงร่ำรวยสุขล้นพ้นทุกข์สาธุสาธุสาธุอ่าเรียบร้อยลูก
ถ่ายภาพพระอาทิตย์บังบังเมฆบังแดดให้หน่อยนะครับมืดเลยนะครับ ครับเหมือนเหมือนฝนจะตกเมื่อสักครู่แดดจ้า
จะให้มาดูจากอันนี้ลูกเป็น อี พี หกนะ เดี๋ยวพอคุณประวัติลงเลขลูกจะได้เห็นเลยนะแล้วแม่จะเอาถังน้ำมนต์เนี่ยเดี๋ยวหยดเลขกลางประลัมพิธีเดี๋ยวให้คุณประวัติถ่ายลูกนะเพราะว่าเดี๋ยวสี่ทุ่มเวลาของนครราชสีมาสี่โมงเช้าสี่โมงเย็นสี่ทุ่มสี่ทุ่มแม่ทำหวยตรงนี้ลูกนะเดี๋ยวให้คุณประวัติถ่ายไปแล้วก็เดี๋ยวไปลงให้นี่คือหวยเทพบริสุทธิ์ลูก จ้ะ อ่าเดินทางปลอดภัยนะลูกทุกคนเดินทางปลอดภัยนะลูกนะจากสาธุลูก ได้เลยค่ะได้เลยค่ะทีมงานแม่บ้านใจกล้าเราทุกคนนะลูกจ้ะ กลับบ้านแล้วมีความสุข
โพสต์เข้าไปในเพจเรา
นะครับตอนนี้เตาที่หกนะครับทางอาจารย์ใจนะครับได้ทำการ จุดไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นเตาที่หกนะครับก็จะเว้นไปอีกสามสิบนาทีนะครับแล้วก็จะจุด เตาที่เจ็ดนะครับเว้นไปอีกสามภาพแข็งแรงนะครับ มีเงินทองใช้ไม่รู้จักหมดนะครับได้นำถังเงินถังทองไปแล้วก็เอาไปโกยเงินโกยทองใส่ไว้ให้เต็มถังเลยนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นพญาถอนอาถรรพ์นะครับถ้าท่านจะถอนอาถรรพ์เรื่องอะไรนะครับท่านก็เลือกเอานะครับมีทั้งเนื้อเงินเนื้อทองนะครับ เนื้อนาคนะครับทั้งหมดสามกษัตริย์นะครับทั้งหมดสามกษัตริย์นะครับท่านบูชา องค์ที่เป็นเนื้อทองก็จะได้มีเงินทองนะครับอย่างมากมายท่านบูชา องค์ องค์เงินนะครับองค์องค์องค์เนื้อเงินนะครับก็จะดูแลในด้านรักษาสุขภาพของท่านนะครับดูแลรักษาเตาที่หกนะครับทางอาจารย์ใจก็ได้การจุดไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไฟก็กำลัง ลุกโชติช่วงนะครับลุกโชติช่วงท่านใดที่จะบันทึกภาพนะครับเก็บภาพไว้นะครับก็เรียนเชิญได้ตามสบายเลยนะครับถ่ายขณะตอนที่ไฟลุกโชติช่วงนะครับท่านอาจจะได้เห็นของดีมีโชคมีลาภนะครับ นะครับเอาวางไว้นี่ก่อนก็ได้ไม่เป็นไรนะครับจองแล้วก็เอาวางไว้ก่อน ใส่กล่องไว้ไม่เป็นไรนะครับใส่กล่องไว้นะครับ ใครกลับก่อนก็อาจจะมีแต่ โชคอาจจะน้อยนิดหนึ่งนะครับแต่ท่านอยู่ดึกๆเป็นเพื่อนกันนะครับก็อาจจะเห็นโชคลาภตัวเลขยิ่งชัดเจนขึ้นนะครับนะครับสำหรับน้ำมนต์นะครับเชิญเลยนะครับท่านใดที่จะกรอกน้ำมนต์นะครับเอาไปอาบที่บ้านหรือว่าไปประพรม ค้าขายนะครับก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับนำขวดเปล่ามากรอกน้ำมนต์ไปได้เลยนะครับ นะครับสำหรับท่านที่
ได้เวลา ได้เวลาเอาเลขแล้วอุ้ยร้อน
เข้ามา เดี๋ยวหน้าดำทะลุ
แม่บอกว่า
ไม่เป็นไรค่ะรับได้
แม่บอก
ลูกรับได้
อุ้ยลูกรับได้ทนไหวใช่ไหม
โอ้ย
ทนไหวถ้า
เดี๋ยวเราเจอกันนะ
ในด้านเรื่องตัวเลขนี่ทนไหว
ค่ะ
ร้อนแค่ไหนก็สู้
ไม่ได้ ไม่ร้อนค่ะ ไม่เนาะเย็นโอ้ย
เย็น อ่ะเห็นเลขอะไรบ้างตอนนี้
หกเห็นเลขหกเลขหกกับเลขเก้าเลขเดียวกันนะ
ลูกแม่ขอให้ท่านเบิกตอนนี้เลยเพราะเดี๋ยวลูกจะดึก
นะ
ไฟไหม้เจ้าของด้วย ระวังทูบระวังไฟเพ่งกันเลขไฟก็ไหม้ตูด
อันนี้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 เลขอะไรเนี่ย
เลขเลขซ้อนเลยนะ
เป็นเลขแปด
แปดหก
ระวังกระเป๋านะจ๊ะ
แปด
ไม่ได้กลัวใครขโมยนะ
แปดศูนย์ก็ได้
ไม่ก็กลัวไฟจ้ะ
จ้าขอบคุณนะคะ
อ่ะแล้วก็อันนี้ที่สอง
หกเก้า
หกเก้า ไม่หกก็เก้า
จ้า
อันเนี้ย
เลขที่สามนี่ยากนะสองตัวนี้ชัดชัดเจนแต่เลขที่สามยากหน่อย
เลขที่สามเลขอะไรเนาะ
อันนี้อันนี้คล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน คล้ายๆเลขอะไรอ่ะ แปด แปด
ไม่ไม่ไม่จะสี่ไทย
แปดหก
อย่าจับนะลูกนะลูกอย่าจับลูก
หนูหนูให้ป้าเดินหน่อยสิลูก
หนูอยากได้เอาไปบ้านนะ
โอ้ยอันนี้มืดมองไม่เห็นเลยค่ะ
ใครเห็นเป็นเลขอะไร
ให้แต่งไฟครับ เอาพี่มา เอาพี่มาด้วยกันเรารวยด้วยกันนะ
มาด้วยกันรวยด้วยกัน
มาด้วยกันรวยด้วยกัน
เอาว่ามองเห็นเลขอะไรกันตอนเนี้ยรุ่นอยู่
เลขแปด
ฮะ
เลขหก
แปดหกเก้า
แปดหกเก้า เนี้ยแปดชัดมากเลย
หมดแปดอันนี้แปดอันนี้หกก็ได้กับหกก็ได้เก้าก็ได้
แปด
แปด
เก้าเก้า เก้าแปดเก้า
ใช่
แปดหกเก้า
หวยจะหวยจะเบิ้ลเปล่า
ใช่
น่ากลัวจะมาเบิ้ลเหมือนกัน
หวยควรจะเบิ้ลนะเป็นอย่างเงี้ย
อ่ะ
มันตัวเดียวกันเนี่ย
ตัวเดียวกันแล้วแต่คิด
แต่มันหมุนน้อยหัวหมุนน้อยให้เลย
นี่นะครับ ลองดูซิว่าใครเดาได้ถูกงวดนี้
ตัวนี้แปด ตัวนี้แปด
แปดแล้วชัดเลยอ่ะ
แปดหนึ่งหก
แต่เนี้ยแปดหก ไม่แปดหกก็แปดห้านะตัวนี้
แปดชัดมากเลยอันเนี้ยแปดสองตัว
ไม่แปดหกก็แปด
แต่เนี้ยหนูมองเป็นหกด้วยนะหกกับเจ็ด
อ่ามีหกมีเจ็ดมีแปด
เห็นหกกับเจ็ดดูเนี่ยตรงนี้มีเจ็ดด้วยนะเนี่ยตรงนี้เป็นเจ็ดตรงนี้เป็นหกตรงนี้เป็นแปดชัดเลย
ห้าก็มีนะ เลขห้าก็มีนะ
เอา
เอาขันไหนกันแน่
เอาไหนห้าก็มีหกก็มา
เออใช่พี่ถ้ามองอย่างเงี้ยเป็นห้าเลยนะตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยพี่
ห้าชัดเจนเลย
ห้าชัดแปดชัด หกกับเก้านี่หกกับเก้าตัวเดียวกันระวังทูบนะคะระวังทูบนะคะ
ระวังทูบนะคะ ถ้าไม่กลัวร้อนอ่าตอนนี้ก็พากันลุ้นถึงด้านตัวเลขกันนะครับ ก็รอลุ้นนะครับ เพราะว่าหลายคนก็ดู เป็นเลขแปดบ้าง เป็นเลขหกบ้าง เป็นเลขเก้าบ้างนะครับ ส่วนแอดก็จะมองไปประมาณแปดห้าหก แปดห้าเก้านะครับ อ่าหลายๆคนอาจจะมีตัวเลขในใจนะครับ ที่ส่องให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ส่องให้กับผู้ชมได้ดูทุกคนนะครับ เอฟ ซี ทุกคนก็ลองไปตีดูนะครับกับเลขเนาะครับวันนี้นะครับที่สำนักแม่พรามนะครับที่ปากช่องนะครับปากช่องได้เดินทางมานะครับ
พี่หนูจะวน ไม่เดิน